iyada chanel
น้องญาดาสวัสดีค่ะ วันนี้น้องญาดาทำอะไรคะ
เขียนปากกา
ระบายสี อันไหนเทสีออกมา สีน้ำ
สีเหลือง
สีน้ำแม่จ๋าทำให้มาแม่จ๋าทำให้ มา
ว้าว
ว้าวเดี๋ยวก่อนมีสีอะไรบ้างเดี๋ยวบอกแม่จ๋าก่อนอันนี้สีอะไร
อันนี้สีบู
สีชมพูอันนี้ล่ะคะ
ไม่ใช่
อันนี้สีอะไรคะ
สีบัว
สีฟ้า
ไม่แก่
เดี๋ยวแม่จ๋าทำให้อ่านว่านี่หยิบขึ้นมาสีอะไร
สี
ชม
เขียว
สีอะไรคะ
ชม
พี่นั่งลง
นี่
แม่จ๋าบีบสีชมพูอ้าวนี่ โอเค
นี่ทำไมลูก
โอเค เดี๋ยวเราเทสีกันก่อนเนาะ
ว้าวเป็ดอะไร
ว้าว แบด เทให้หมดค่ะ มีสีไหนอีก
อาจีนี้
เท
นี่ไอ้เหรอ
ค่ะ
ไม่เอา
ในนี้เลยค่ะ นานเลยค่ะโอเคระบายสีค่ะว้าว ว้าวรูปอะไรคะหน้า
เนี่ย
ว้าวรูปอะไรคะ ว้าวเอาจุ่มมาจุ่มมาเอาสีอะไรดีคราวนี้น้องญาดาสีอะไรดี
เอาสีนี้
อ้าวเอาเบาๆ <laughs> เปื้อนหมดแล้ว เอาจิ้มจุ่มอันนี้เลยจุ่มเลย โอเคจุ่มเลยวาดนั่นแหละ ว้าว ว้าว
เอาแจ่ม
เอาสีอะไรอีก
เอาสีนี้
ไหนสีเขียว
สีอันนี้
หยิบเลยค่ะ เทใส่มือ เอา เทใส่มือเลยเทใส่มือตัวเองเลย ไปยืนตรงโน้นไปยืนที่เดิมโอ้พอแล้วพอแล้ว เอาเทลง ว้าวไปยืนตรงโน้นไปยืนตรงโน้นพี่อาดา โอ้โห สวยไหมคะ สวย โอ้โหโอ้โห พี่อาดาวางงี้วางมือลงไปวาง มือออกว้าวเป็นรูปมือเลยเห็นไหมคะ เอาใหม่เอาใหม่ เปื้อนแล้วเปื้อนแล้วห้ามโดนตัวค่ะโนโน เดี๋ยวแม่จ๋าพาไปล้างมือ พี่อาดาเอาสีอะไรอีก
เอาสีนี้
หยิบเลย ปิดฝายังไปเอาฝามาปิดก่อน ฝาอยู่ไหนคะลูก ใส่มือใส่มือใส่มือ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะลูก แบมือ แปะมือ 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 แปะตรงนี้ แปะตรงไหนดีคะ แปะตรงไหนดี
ตัวนี้
มือแปะ มือแปะ อ้าว ไหนดูมือดิ ไหน ว้าว เปื้อนไหม เปื้อนไหมคะ น้องญาดาคะ สวยหรือยังคะน่ะ ยาดาดู โอ้โห
สีขาว
สีชมพู
อู วางไว้
ปิด วางไว้ค่ะ วางไว้ ปิดฝาด้วยค่ะ วางไว้ โอเค ไหน ทำยังไงอีก โอ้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 
ว่า
ว้าว ระวังมันหกนะคะ นี่ระวังมันหก เอามือออกก่อน นี่ค่ะ ตรงนี้ก็มีพื้นที่ว่างลูก แปะเลย โอเค โอเค สวยไหมคะ
ไว้
สวย ไหนดูสิคะ เย้ รูปอะไรคะน่ะ โอ้โอ้โห โอ้โห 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 โอ้ สีอะไร สีอะไร สีอะไรคะน่ะ
จีบู
สีดำ
สีดำ ว้าว
ไหนดูมือ ไหนดูมือค่ะ ว้า โอเค สวยไหมคะน้องญาดา สวยรูปอะไรคะเนี่ย